รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดมหกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 5D ขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดจันทบุรีปี 2568 สร้างบ้านพัฒนาคนกินดีอยู่ดีวิถีคนจันทร์ที่อำเภอแก่งหางแมว ที่หอประชุมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพะวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงานมหกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต 5D ขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดจันทบุรีปี 2568 ภายใต้แนวคิด สร้างบ้านพัฒนาคนกินดีอยู่ดีวิถีคนจันทร์ โดยมีนายสุพจน์อุดมจริยกุลนายอำเภอแก่งหางแมว นายกิตติพงศ์กิตติคุณนายอำเภอเมืองจันทบุรี นางยานณทิชาบัวเผื่อน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 จันทบุรี ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 32 จันทบุรี พร้อมด้วยทีมอาจารย์หน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายองค์กรชุมชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง เทศบาลตำบลพะวาค่ะได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสภาองค์กรชุมชนมาโดยตลอด ทั้งด้านอาคารสถานที่ ยานพาหนะ บุคลากร รวมถึงเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็น เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน สำหรับพื้นที่ตำบลพะวานั้นมีหมู่บ้าน 12 หมู่บ้านครอบคลุมพื้นที่กว่า 358,000 ไร่ มีประชากรราว 1,600 คน โดยส่วนใหญ่นั้นจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งสวนทุเรียน สวนผลไม้ และสวนยางพารา อีกทั้งยังมีทรัพยากรธรรมชาติสำคัญ เช่น อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน และอ่างเก็บน้ำคลองพวาใหญ่คลองประแกดที่เป็นทั้งแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร แหล่งพักผ่อนท่องเที่ยว และแหล่งประมงน้ำจืดของชุมชน พร้อมด้วยวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงสืบสานเป็นเอกลักษณ์อันภาคภูมิใจของคนตำบลพะวา